ตอนนี้มันก็ลอกคราบเกือบทุกตัวแล้วนะครับ เพื่อที่จะออกปีกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ออกปีกแล้วนะครับ น้ำหนักก็เยอะนะครับ มุ้งสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องหาอะไรนะครับ ค้ำเอาไว้ค้ำยันนะครับ นี่ก็ได้ท่อเก่าๆมาค้ำยัน ครับ มันเวลามันขึ้นไปข้างบนนะครับ จับอยู่ข้างบนเนี่ย นั่นก็จะเป๋นะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับ ตรงปะเรื่อยๆนะครับ เยอะเลยนะครับ รูที่ออก ก็ออกไปเกือบครึ่งตายไปก็เยอะพอสมควรนะครับ ช่วงที่มันลอกคราบออกปีกเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนตอนกำลังจะโตนะ ตอนกำลังจะโตนี่กินดีนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็กั้นเอาไว้ มันจะมี ไก่นะครับขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดพื้นนี้ครับ ไก่มันก็จะมา เรียกว่ามาจิกครับ ก็จะคลุมแบบนี้นะครับเอาไว้ ครับแล้วก็มีมดอะไรขึ้นมานะครับ มดดำมดแดงมาทุกมดเลยนะครับ นี่ก็จะเริ่ม ส่วนใหญ่ก็ ออกปีกไปแล้วนะครับ ออกปีกไปเกือบเกือบหมดทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ ครับ นี่ก็กิน มีทั้งหญ้า มีทั้งใบกล้วยนะครับ ให้กินนะ ก็ออกปีกกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอากระบะทรายมาใส่ เดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะ ทำความสะอาดพวกขี้ มูลของตั๊กแตนออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาทรายมาไว้นะครับ เพราะว่าเริ่มออกปีกแล้วนะ